อังกฤษปลดล็อกดาวน์แม้ติดเชื้อวันละเป็นหมื่น คู่รักร่วมสวิงกิ้งเย้ยฟ้าท้าโควิด สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุตโตในรายการ Big War ผ่าโลก เปิดมาตรการอยู่ร่วมกับโควิด อังกฤษเปิดเมืองฟื้นเศรษฐกิจ ทั้งติดเชื้อวันละกว่าหมื่นรายต่อวัน แม้ฉีดวัคซีนให้ประชาชนรับผิดชอบตัวเอง จับตาคุมคนหรือคุมเชื้อโรคคือทางออก นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งสหราชอาณาจักรแถลงยกเลิกการบังคับใช้มาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในอังกฤษที่ยังเหลืออยู่ตามกำหนดเดิมวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ซึ่งรวมถึงยกเลิกการบังคับการใส่หน้ากากในที่ร่ม การเว้นระยะห่างทางสังคม และคำแนะนำให้ทำงานจากที่บ้าน คำประกาศนี้มีขึ้นแม้ว่าแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์จะบ่งชี้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโรคโควิดจะเพิ่มขึ้นภายหลังการคลายล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายลง แต่รัฐบาลเชื่อว่ายอดผู้ติดเชื้อที่ต้องเข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตจากการลดลงจากโครงการให้วัคซีนเป็นวงกว้างแก่ประชาชน บอริสจอนสันแถลงว่าการระบาดใหญ่ไม่จบลงง่ายๆ และจะไม่สิ้นสุดในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ในขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและจำนวนคนป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เขากล่าวเสริมว่าหากเราไม่กลับมาเปิดประเทศในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งตรงกับช่วงฤดูร้อนและปิดเทอมใหญ่ เราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วจะเปิดเมื่อไหร่ และไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่ ถ้าจะกลับมาเปิดในฤดูหนาว ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันต้องเลื่อนคลายล็อกดาวน์ระยะสุดท้ายในอังกฤษจากเดิม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนมาเป็น สิบเก้า กรกฎาคม เพื่อระดมการฉีดวัคซีนให้แก่ประชากรผู้ใหญ่ให้ได้มากที่สุดสำหรับการต่อสู้กับโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่ติดต่อกันได้ง่ายขึ้น และกลายเป็นสายพันธุ์หลักในสหราชอาณาจักรแทนที่สายพันธุ์อัลฟา การคลายล็อกดาวน์ขั้นที่สี่ ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายในอังกฤษที่จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ บนเงื่อนไขรัฐบาลผ่านเกณฑ์ทดสอบ สี่ ข้อ ในการควบคุมโรคระบาดคือการให้วัคซีนแก่ประชาชน ประสิทธิภาพของวัคซีน อัตราผู้เข้ารักษาในโรงพยาบาล และการกลายพันธุ์เชื้อชนิดใหม่ ซึ่งจะมีการยืนยันข้อมูลเหล่านี้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันของวันที่ ห้า กรกฎาคมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ราย ค่าเฉลี่ยรายวันในรอบ เจ็ด วันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน ส่วนผู้ที่เสียชีวิตในรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้า คน แผนการอยู่ร่วมกับโควิดที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแถลงเมื่อเย็นวันที่ ห้า กรกฎาคม ได้แก่ หนึ่ง ลดระยะเวลาของการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ของผู้มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีจาก สิบสอง สัปดาห์เป็น แปด สัปดาห์ โดยมีเป้าหมายให้ผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับวัคซีนครบ สอง โดสภายในกลางกันยายนนี้ สอง ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง จัดฉีดวัคซีนเข็มที่สาม กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แก่กลุ่มบุคคลที่มีสุขภาพเปราะบางที่สุด สาม การยกเลิกการบังคับสวมหน้ากากอนามัยในอาคาร แต่ให้ทำตามความสมัครใจ สี่ การใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่ง เมตร หากไม่สามารถกระทำได้ในระยะ สอง เมตร ห้า ยกเลิกข้อกฎหมายว่าด้วยการจำกัดจำนวนคนที่พบกันในอาคารและนอกอาคาร จากเดิมที่กำหนดให้คนที่ไม่ได้อยู่อาศัยในบ้านหลังเดียวกัน สามารถพบปะกันได้ในที่ร่มไม่เกิน หก คน หก ยกเลิกการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมคอนเสิร์ต ละครเวที และการแข่งขันกีฬา เจ็ด ธุรกิจทุกประเภทจะกลับมาเปิดได้ตามปกติรวมถึงไนท์คลับ ในด้านความรับผิดชอบตัวเองของประชาชน นายกบริสจอนสันชี้ว่าโรคระบาดครั้งนี้ยังจะไม่ยุติลง และคาดว่ายอดผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นอีกในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ แต่ชี้ว่าประชาชนจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับไวรัสชนิดนี้ และรู้จักใช้วิจารณญาณ รวมทั้งความระมัดระวังตามความเหมาะสม เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างอิสระอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์หลายคนต่างแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับแผนการยกเลิก ข้อบังคับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย นายแพทย์จันนักพอล ประธานสมาคมการแพทย์อังกฤษให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลที่จะยกเลิกสวมหน้ากากในพื้นที่สาธารณะในที่ร่มในช่วงที่ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้ากำลังเพิ่มสูงขึ้น เขากล่าวว่าเราทราบกันดีว่าการสวมหน้ากาก ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถช่วยลดการแพร่เชื้อได้ ศาสตราจารย์สตีเฟน ไลเชอร์ นักจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม หนึ่งในทีมที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของรัฐบาล แสดงความกังวลเรื่องการยกเลิกข้อบังคับการสวมหน้ากากอนามัยเช่นกัน ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษ แสดงให้เห็นว่าวัคซีนต้านโควิดมีประสิทธิภาพสูง ในการป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อโรคโควิดกลายพันธุ์ล้มป่วยหนัก และต้องเข้าโรงพยาบาล โดยผลการวิเคราะห์บ่งชี้ว่าวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค มีประสิทธิภาพ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันไม่ให้ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล เมื่อได้รับวัคซีนครบ สอง โดส ขณะที่ประสิทธิภาพของ แอสตราเซเนกา อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นคำพูดของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสัน ภาพถ่ายจากโดรนพบคู่รักหลายร้อยคนเข้าร่วมเทศกาลสวิงกิ้ง สี่ วันในอังกฤษ แม้มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์เดลต้าที่มีแนวโน้มกลับมาระบาดระลอกใหม่ สื่อมวลชนอังกฤษรายงานว่างานเทศกาลสวิงกิ้งที่จัดขึ้นในชื่อสวิงกิ้งกะทอน เปิดให้ผู้เข้าร่วมงานมาแสวงหาความสุขจากการสวิงกิ้งแบบไม่อั้น เมื่อระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ กรกฎาคม แม้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผู้จัดงานจะออกมาว่ายกเลิกการจัดงานไปแล้ว แต่ภาพที่ถ่ายจากโดรนเผยเห็นว่างานดังกล่าวยังเดินหน้าจัดต่อไปโดยมีคนมากางเต็นท์และจัดขบวนคาราวานไว้พร้อม Daily Mail รายงานเทศกาลสวิงกิ้งแบบมาราธอนที่เปิดฉากขึ้นใกล้กับเมืองแกรนแทม มณฑลลินคอนเชียร์ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่แล้ว ขณะที่บุคคลรายหนึ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเปิดเผยว่าฝ่ายจัดงานสามารถจำหน่ายตั๋วได้ราวๆ สี่ร้อย ใบ คู่รักแต่ละคู่ต้องจ่ายเงินราว สองร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สำหรับเข้าร่วมกิจกรรมหรรษาเป็นระยะเวลา สี่ วัน สาม คืน ในนั้นมีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ ผู้ร่วมงานรายหนึ่ง ซึ่งไม่ประสงค์ออกนาม กลับบอกว่ามีห้องน้ำไม่เพียงพอ แถมยังไม่ค่อยมีการเว้นระยะห่าง แต่ด้วยทุกคนถูกขอให้ตรวจเชื้อก่อน ดังนั้นจึงไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ ตามกรอบคำแนะนำของรัฐบาล อนุญาตให้จัดงานสำคัญสำคัญต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานศพในอังกฤษ โดยที่มีผู้เข้าร่วมงานไม่เกิน สามสิบ คน แต่งานนี้มีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คน ตามจำนวนบัตรที่ขายได้ก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลสารความเคลื่อนไหวในต่างประเทศได้ใหม่ในรายการ Big War ผ่าโลก สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ